ค่ะ ต่อไปก็จะมาต่อกันที่ชุดราตรีนะคะ ชุดราตรีเนี่ยมัน มีราตรีแบบใส่วันงานนะคะ แล้วก็ ใส่ถ่ายพรีวิดดิ้งนะคะ ชุดถ่ายพรีวิดดิ้งเราเยอะมากค่ะ ชุดถ่ายพรีวิดดิ้งเราหางยากเป็น4-5 เมตรเลยนะคะ หรือว่าน้องๆอยากได้เป็นหางลากเป็น10 เมตรเราทำให้ได้หมดค่ะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์นะคะ แล้วเราก็แก้ชุดเองทำชุดเองออกแบบเองค่ะ ชุดราตรีนี่
ตัวบุก
หรูหรา หรูหราหมาเห่าเลยเยอะมากเลย ว้าว แป๊บนะ
ไม่ขามันจะล้มเดี๋ยว
อันนี้ลาก เธอลากอันนี้ไปหน่อยเดี๋ยวแป๊บ
นะ อันนี้มันจะต้อง เรากว้างหน่อย เพราะขาเรา
นี่นะคะ วันนี้ชุดราตรีนี่เป็นอันนี้เป็นชุดสีทองเลยนะคะ ชุดเจ้าหญิงนะคะ
ที่ไปยืมเขามา
เดี๋ยวถ้าช่างลากให้หน่อยนะคะ นี่นะคะเลยปักอยู่ตรงนี้นะคะ
ลงแล้วรวมถึง
นี่นะคะ
เป็นคน
ชุดอันนี้เป็นชุดเจ้าหญิงเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ
ใส่ไหม
ตัวจริงเนี่ยจะอันนี้มากเลยนะคะ
ใส่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องจับก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ
นี่เป็นเรื่องดีๆ
สวยมากเลยนะคะ ชุดเนี้ยใส่ออกมาเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายซินเดอเรลล่าเลยนะคะ แบบว่าเป็นสีทองนี่เป็นสีทองจะก็จะหนักหน่อยเอาไว้เหมาะสำหรับถ่ายพีนะคะเหมาะสำหรับถ่ายพี นี่นะคะ จะมี มันจะเป็นชุดแบบว่าเราถักไอ้ตรงนี้ค่ะ มันใส่ได้หลายไซส์นะคะได้ตั้งแต่ อันนี้ได้ตั้งแต่ ไซส์ M ถึง XL นี่ใส่ได้นะคะ คือชุดไหนเราปรับให้ได้เราจะปรับให้ อันนี้ถ่ายพีสวยมากค่ะ ถ่ายพีในสตูดิโอก็สวยนะคะ
ถือเป็นโบนัส
นี่นะคะแลกเปลี่ยนกันอ่ะเอาชุดนั้นมา ระวังโดนนะเนี่ยลูกค่ะ ชุดมันใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นชุด อีกตัวหนึ่งค่ะนี่ใส่วันงาน อันนี้เป็นใส่เป็นขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า
แล้วก็ได้เต็มที่กับเกม
อันนี้หน่อย คือย้ายไปย้ายมาชุดเยอะมาก อันนี้เป็นสีโอรสนะคะ เป็นสีส้มสีโอรสสีจริง อันนี้เขาจะใส่ตรงเกาะคออย่างนี้นะคะ สวยนะคะ สีจริง ๆ ก็จะออกส้มกว่านี้นะคะ สีจริงสวยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็สวยนะคะ สวยมากเลย
ตอนนี้มีโอกาสจะต้อง
เนี่ยนะคะ ชุดออก โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะ
กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่เวิร์ด
อันนี้นะคะ เป็นสีออกส้มนะคะ
ขอบคุณมากๆ
ข้างหลังก็เป็นหางลากค่ะ
นะครับ 12,000 ก็
ชุดนี้นะคะ ใส่ถ่ายพีได้หลายที่เลยนะคะ เนี่ย ใส่บน ใส่ที่ไปเป็นที่สระน้ำทะเลหรือว่า บนดอยได้นะคะ ชุดพีเราเช่าถ่ายไม่แพงนะคะ ชุดถ่ายพีนะคะ เราเริ่มต้นแค่990 บาทนะคะ พร้อมช่อดอกไม้พร้อมช่อดอกไม้ไปถ่ายนะคะ อันนี้พร้อมจัดส่งมาทั่วประเทศนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงก็สวยนะคะสี คือมีหลายสีมีทุกเกือบทุกสีค่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้ใส่วันงานหรือว่าใส่ ถ่ายพีได้นะคะ นี่ใส่วันงานหรือใส่ถ่ายพีได้ อันนี้พอรีด มาตัวมันไม่ได้รีดนะคะ อันนี้ใส่มาสวยมาก สวยมากเลยนะคะ อันนี้ทั้งใหญ่และทั้งยาวนะคะยาวก็ หางยาวก็ประมาณ 3-4 เมตรค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายพีสไตล์แบบคลาสสิกนะคะถ่ายพีถ้าชุดถ่ายพีนะคะแนะนำถ้าเป็นหางลากเนี่ยนะคะประมาณมันจะถ่ายแล้วดูมันคลาสสิกแล้วดูมีมันพิ้วอะค่ะ มันดูแล้วมันได้ แบบว่าธรรมชาติเยอะมากมันดูเหมือน มันพิ้วนะคะ แล้วก็มีชุด สำหรับคนที่ไม่ชอบหางยาวมากก็มีอันนี้เป็นเกาะอกนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์เจ้าหญิงน่ารักนะคะอันนี้มีโบอยู่ข้างหน้าด้วยไซส์ก็ นี่นะคะมันจะมีหาง มันสามารถใส่ตั้งแต่ไซส์ M ถึง XL ได้คือ
หยิบอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงที่ไม่ได้อยู่ในตัวเองนะมาต่อแถวนะฮะใครหยิบของซ้ำกันต้องอดรางวัล
แล้วชุดไหนที่เราปรับได้เราก็จะปรับให้นะคะชุดนะ บาง เจ้าสาวเนี่ย
มาดูกันว่าจะมีใครอยู่ไหม
อยากได้ชุดตัวนี้แต่ว่าอยากได้แบบว่ามีแขนมีอะไรเราปรับให้ได้เนี่ยตรงนี้เราใส่สายให้ได้หรือว่าเราใส่สบาย
เปลี่ยนรองเท้าอะกลายเป็นเองกฎคือห้ามหยิบของจากตัวเองครับไม่ได้หยิบของกระต่ายจากเอิญ หยิบที่รัดผมจากยาดาส่วนภูมิหยิบรองเท้าจากเอิญ
ให้ได้นะคะ ก็คือทำ ให้ได้หมดค่ะชุดไหนที่
ตอนนี้ทุกคนก็ได้ของครบแล้วมาดูกันว่าใครที่ซ้ำกัน
ต้องตัดต่อหรือว่าตัดเปลี่ยนอะไรก็ได้นะคะ
7,000ที่สอง5,000 4,500 4,000 1,500
อย่างเช่นชุดอันนี้นะคะ
3,000 3,000 1,500ครับ 1,000ครับ
ชุดอันเนี้ยอันนี้กำลังจะแก้ไขนะคะเลยกำลังเตรียมอุปกรณ์
500 ครับ 800ครับ เดี๋ยวมันมีกล่องที่ซ้ำกับใครนะใครกับกระต่ายมันอยู่กับใครวะ
อันนี้เจ้าสาวเขาจองไว้แล้วนะคะ แต่แต่งเดือนมีนาแล้วก็
กดนะครับต้องโดนยึด
เขาอยากได้มีแขน
700 ครับ 600
ตรงปิ่นช่วงหน้าอกนะคะ มีแขนเป็น
500 400 300 200 10 บาท
อะไรเป็น เขาเรียกเป็นแขนอันนี้นะคะ เป็นแขนเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราทำได้ทุกอย่างนะคะนี่ก็มีโบข้างหลังน่ารักนะคะ
ครับตอนนี้ได้ของหมดแล้วนะครับผมเพื่อนคนละ 1,000บาทเริ่มขอบคุณครับสำหรับคลิปจากอ่างเปาทีมงานเติบโตกัน
ชุดไหนที่เจ้าสาวจองมาแล้วนะคะพี่จะล็อกชุดเลยนะคะ พี่ก็จะไม่ให้คนอื่นเช่าจนเขาจะใช้วันงานของเขาเสร็จค่ะ เราจะล็อกไว้ให้เลยนะคะ ทุกชุดเลยนะคะ เพราะว่าชุดเรามีเยอะมากค่ะ
พี่นวดพี่ก็บอกอยู่ชอบนวดทุกวันเลย ซื้อเครื่องนวดมา30,000 กว่าบาทก็ไม่นวด
สำหรับ
ไปรามานวด ไม่จริง ส่วนมากพี่ค้างคืนระวังแค่เช้า
ต้องการชุดลำลองหรือว่าต้องการชุด
อ๋อกลางคืนเลย
เจ้าสาวเป็นชุดเพื่อราตรีก็มีเยอะมากนะคะอย่างเซตนี้นะคะ
จริงนะบางทีพี่สะดวกมาเลย
ออกสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินก็
นะครับบางทีพี่รับเท่าไหร่ละ1,500 หรือว่า 2,000 หรือว่า 2,000 พิเศษพี่
อย่างชุดเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยก็มี3 4 5 ชุดก็ เรามีให้สมมติสไตล์นี้ก็จะมี5ชุด6 ชุด
ไม่ต้องอะไรกับพี่เลย
เราปรับเปลี่ยนให้ได้นะคะ ก็จะมี ข้างหลังก็จะมีอันเนี้ยค่ะ มีสายนะคะ มันก็จะได้หลายชุด สำหรับน้องๆที่อยากได้ทีมงานเพื่อนเจ้าสาวก็มาดูชุดที่ร้านได้นะคะ